สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pinmook Channel วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับประกันสังคม จ่ายเยียวยา ห้าพัน บาท ลูกจ้าง แปดหมื่นหกพัน คน แต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ่นมุกด้วยนะคะ ลูกจ้างเฮ ประกันสังคม จ่าย ห้าพัน บาท จำนวน แปดหมื่นหกพัน คนนะคะ เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ข่าวจากมติชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้ส่งหนังสือถึงนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เพื่อขอรับเงินงบประมาณ ช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนที่ทำงานไม่ถึง ยี่สิบหก วัน และได้รับค่าจ้างไม่ถึงเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งมีจำนวนมากถึง แปดหมื่นหกพัน คนนะคะ ให้ได้รับเงินเยียวยา เดือนละ ห้าพัน บาท ซึ่งขณะนี้นะคะ นายอุตตมะได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รวมไปถึงการจ่ายเงินก็อนุมัติเรียบร้อยแล้ว คาดว่ากลุ่มนี้นะคะ จะจ่ายเงินได้ภายใน สิบ วันนี้นะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับแรงงานพี่น้องแรงงานประกันสังคมนะคะ ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะคะ จะได้คลายความเดือดร้อนลงได้บ้าง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับฟังข่าวสารสาระดีๆจากทางช่องค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ